เฮ้ยเพื่อนปลายังไม่ได้กินกันเลยอะกับปลา
ปลาแข็ง
ปลาแม่งเสีย
มันยังไม่ดึกไง
ปลาแดงไปข้าง
อันนี้คืออาหารทั้งหมดที่เราได้สำแดงฤทธิ์เดชนะฮะ มีตั้งแต่
เฮ้ยอยากร้องอ่ะ
ปลาป๋อง
อยากทำอะไรก็เชิญ ปล่อยวางทุกสิ่ง
ปล่อยวางเอามันลงมันเนี่ยมันมิก
อยากร้องที่สุดโลโซอ่ะเพื่อนผม
มีเอสคาราบาวอ่ะ
เฮ้ยโลโซโลโซบ้างเถอะ
ไม่เห็นโลโซ
เธอจะมีใครก็ช่างเธอฉันคงไม่เกี่ยวกับเธอแล้วขอจับหน่อย โรคจิตโรคจิตชอบขอจับหน่อย
มาสองอันเลยเหรอเราช่วย โดนมันต้องคู่
มันต้องคู่กันมันต้องคู่กัน
รักที่ให้เธอเหนื่อยล้ามาพอจนยอมต้องปล่อยไป เธอดีไม่ของฉันคงไม่เคยจริงเหรอเธอ แต่ในวันนี้ ฉันคงต้องยอมปล่อยมือที่รักเธอ
ดูพี่ทอมนะครับ ดูพี่โน้ตด้วยพี่โน้ตงอนพี่ทอม วันนี้พี่ทอมพาแฟนมา
โน้ตไม่มีใครเหรอ เดี๋ยวคืนนี้กูถามมึงแล้วกัน
โน้ตต้องเข้าใจ
เฮ้ยไอที่พูดอะ record นะเว้ย เฮ้ยทางนู้นเนี่ยเห็นยืนตรงนั้นมานานแล้วนะ
ตรงนั้นมันมีอะไร
ไอ้โบแบ็คปะเนี่ย
โบแบ็คเมลเทนเหรอ
เธอจะมีใคร
ก็ช่างเธอ ชัดไหมชัดไหม
เออดีว่ะ ดูน้องออฟดูน้องออฟเอาไม่ร้องซะแล้ว ฮิปฮอปฮิปฮอปเรา
จบลงกันในวันนี้จบแล้ว รักที่ให้เธอเหนื่อยล้า มามากพอจนเราต้องปล่อยไป
อยากร้องวงปูเลย
ดูท่าจะหนาวมากนะพี่บาสอะ ถือไฟฉายไม่นิ่งเลยอะ
มือสั่น
โอ้ย
โอ้ยเต้นเลย
เฮ้ยกูไม่ยอมอ่ะอย่ากูจับอย่ากูจับ
ใครใส่น้ำปลาวะ
ไม่ใช่
ยังเราจะใส่เลย คอ
ยังไม่มีวันกลับมา
โอ้ยเย่เย่เย่
ฉันคงจะทน
ครอบครัวเพนกวินเหรอ
ครอบครัวเพนกวิน
ดูเพนกวิน
ในรถไม่เห็นเหรอเป็นร้อยตัวเลย
ตายแล้ว
ยังเหมือนกัน
เห็นว่า น่าหลุดมาข้างแล้วด้วย
ได้ดู
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้มันจะได้เห็นว่า
ต้องแหวกออกให้ดูเลยใช่ไหม
รักเธออยู่
แต่ก็รู้รักไม่ได้
อันนี้ชัดนะครับ
เพลงแรกที่จบ แรกเลย
กูรู้นะ
มึงอย่ากินนะเมานะเดี๋ยวเมามันสองคนนี้นะมึงไปกินได้อย่างนี้กินแล้วกินเห็ดไปนะ
เบาหวานร้องไม่เป็นเหรอ
แกอะไรวะ
เฮ้ยมันกรุบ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 
ไปแล้ว
โปเตโต้ค่ะโปเตโต้
มันฝรั่งครับมันฝรั่งจัดด่วน
ไม่ทัน
ให้ไปแล้ว
ฮะ อะไรนะ
ขวดเหล้ามา